สวัสดีลูกค้านะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามใน YouTube แล้วก็ช่องทางเพจนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับวันนี้นะครับสาวก Isuzu D-Max 1.9 นะครับวันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์อยู่ที่ 6,000 กิโลนะครับคันนี้เลขไมล์ 6,000 กิโลนะครับรถนะครับจดทะเบียนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 2566 นะครับหรือว่าปี 2023 นะครับรถคันนี้แล้วก็ปีผลิตตามเบลปี 2022.23 คือ 14 กุมภาพันธ์ 2566 วันนี้จะรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับซื้อรถที่เต็นท์นิพนธ์ออโต้คาร์เนี่ยหรือว่าหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 เนี่ย ไม่ได้มาดูรถเลยนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูรถใน ของเรานะครับนิพนธ์ออโต้คาร์เนี่ยซื้อรถผ่านออนไลน์ไม่ได้มาดูรถ เราก็ต้องรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยตั้งแต่สีกันอะไรต่างๆร่องรอยต่างๆล้อแม็กอะไรต่างๆเราจะรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยแล้วก็ราคาเท่าไหร่ให้ดูท้ายคลิปนะครับแล้วก็ที่สำคัญ วันนี้ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนมาให้ลูกค้านะครับเริ่มต้นที่เครดิตใสก็สามารถฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนได้นะครับวันนี้มาชมรถกันแบบเต็มๆยาวๆกันเลยทั้งช่วงล่างห้องเครื่องอะไรต่างๆสำหรับ Isuzu D-Max 1.9 คันนี้มาชมกันเลยครับ ลูกค้าครับก็พร้อมหรือยังนะครับที่จะมาชมเจ้า Isuzu D-Max 1.9 นะครับปี 2023 คันนี้นะครับ รถวิ่งได้แค่ 6,000 กิโลเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับวันนี้เดี๋ยวจดเบอร์โทรไว้ก่อนเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับ098นะครับ598 4026นะครับ098 598 4026นะครับกับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับสเปคแคปนะครับแคปเปิดได้นะครับสปาร์คแคปเปิดได้นะครับคันนี้ ตัวนี้นะครับเป็นแคปเปิดได้นะครับแหนบไม่ได้ดัดนะครับใส่กล่องโหลดธรรมดานะครับทุกอย่างล้อแม็กอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวเจ้าของเดิมมือเดียวป้ายแดงเป็นรถปี 2022.23 นะครับจดทะเบียนวันแห่งความรักเลย 14 กุมภานะครับปี 2566 คันนี้จดทะเบียนเรียบร้อยนะครับอันนี้คือสภาพสีเดิมทั้งคันไม่มีร่องรอยขูดขีดไม่มีรอยขนแมวไม่มีอะไรต่างๆสภาพของเดิมทุกอย่างนะครับวันนี้จะรีวิวให้ดูแบบละเอียดนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้มาดูรถนะครับเพราะว่าลูกค้าให้ผมจะรีวิวให้ดูแบบเหมือนลูกค้ามาดูรถเองเลยนะครับสำหรับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้นะครับราคาเท่าไหร่อยู่ท้ายคลิปนะครับดูรถให้จบแล้วค่อยโทรหาก็ได้นะครับจดเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับ 098-598-4026 26 นะครับ 0985984026 นะครับ แล้วก็ ID Line ก็ 0985984026 เหมือนกันนะครับ มาดูเริ่มต้นกันเลยนะครับ ตั้งแต่กันชนหน้านะครับ จะไม่มีร่องรอยขูดขีดอะไรต่างๆเลยนะครับ สภาพตัวนี้มีไฟตัดหมอกด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีกล้องถอยด้วยนะครับ กระจังหน้านะครับเป็นของตัวนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นลาย Kevlar ด้านในนะครับ ตัวนี้จะมีลาย Kevlar มาด้วยไฟตานะครับ ก็สวยด้วยนะครับ ตัวนี้ไฟตานะครับ โลโก้อีสุนะครับ ไม่มีร่องรอยแตก ไม่มีร่องรอยการโดนสะเก็ดก้อนหินมาเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับคันนี้ก็ถือว่าสภาพเต็ม 100%เลยนะครับทุกอย่างนะครับ สภาพของเดิมโรงงานแท้นะครับ ฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มอะไรต่างๆเลยนะครับ สภาพเต็มร้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือ ลบเหลี่ยมรอยอะไรต่างๆ สภาพของเดิมทุกอย่างนะครับ อันนี้สภาพของเดิมแท้นะครับ แล้วก็มาดูดังแก้มฝั่งทางด้านซ้ายกันก่อนนะครับ แก้มซ้ายนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีด ไม่มีร่องรอยขนแมวนะครับ ก็สภาพสวยๆเลยนะครับ ก็ให้ลูกค้าได้ดูแบบนี้เลย กระจกด้านหน้าตัวของอีสุเดิมแท้นะครับ ภาษีเดี๋ยวต่อให้เป็นปี 68 นะครับ เห็นไหม14 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ คือวันที่จดทะเบียนนะครับ จดทะเบียนปี 66 รถเพิ่งได้แค่ปีเดียวเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถเดิมทุกอย่างนะครับ หลังคาไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ร่องรอยอะไรต่างๆ ไม่มีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกระจกทางด้านสีเทานะครับ ตามสีรถเลยนะครับ สติกเกอร์สปาร์คแคปนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ทุกอย่างสภาพของไฟเลี้ยวตัวเล็กไม่มีรอยแตกไม่มีอะไรนะครับ ด้านข้างนะครับ สภาพเหมือนของใหม่ป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ถ้าใครซื้อมือสองจะคุ้มค่ากว่าราป้ายแดงนะครับคันนี้เดี๋ยวฟังราคาท้ายคลิปนะครับ กระจกนะครับไม่มีร่องรอยอะไรต่างๆ ขนแมวอะไรไม่มีเลยนะครับ เหมือนกับป้ายแดงเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพโอเคเลยนะครับเบาะนะครับเบาะเป็นผ้าทรงสปอร์ตเลยนะครับ ตัวนี้เบาะใสๆสวยๆแน่น ๆนะครับ เหมือนกับรถวิ่ง 60,000 กิโลเอ้ย6,000 กิโลนะครับคันนี้ 6,000 กิโลนะครับถุงพลาสติกยังไม่ได้ออกกลิ่นอายความใหม่นะครับ จอนะครับ touch screen ยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ ยังเป็นสภาพเดิมหัวเกียร์นะครับ ระบบแอร์แบบ manual นะครับ ตัวนี้นะครับอะไรต่างๆนะครับเอ็นตัวนี้เป็นแอร์แบบคู่นะครับ ทุกอย่างสวยนะครับ แล้วก็ตามสไตล์อีสุเลยนะครับคันนี้น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนรอย mark รอยแต้มสีโรงงานทุกอย่างนะครับ เห็นไหมอันนี้คือผมต้องเอาแบบละเอียดให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้มาดูรถไงนะครับ ถ้าลูกค้าคือตัดสินใจได้เลยนะครับ ถ้าไม่ตรงตามรีวิวก็ไม่ต้องรับรถนะครับ น็อตอะไรต่างๆ สภาพของเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วก็นี่นะครับ นี่นะครับรถแล้วก็ที่สำคัญเดิมทุกอย่างแท้แน่นอนนะครับ อันนี้นะครับทุกอย่างเลยนะครับ สภาพเดิมมีช่องไว้ของอะไรต่างๆ คอนโซลไม่มีแตกไม่มีอะไรต่างๆนะครับ ก็คือสภาพโอเคมากเลยนะครับคันนี้ ดูนะครับ มาดูอ๋อลืมไปนะครับ ดูล้อแม็กด้านหน้ากันก่อนนะครับ ดูนะครับ ดูว่ารถวิ่ง 6,000 กิโลเป็นยังไงนะครับล้อแม็กนะครับล้อยางนะครับ ปี 2022 นะครับ ตัวนี่เลยนะครับนี่ล้อแม็กนะครับ ดูดัมเบรกนะครับใสๆนะครับ จานเบรกดูนะครับยังเรียบๆใสๆเนียนๆไม่เป็นสนิมอะไรเลยเห็นไหมครับ นี่คือสภาพของเดิมแท้แน่นอนนี่นะครับ เห็นไหมรอยแต้มสีโรงงานอะไรต่างๆ สภาพเดิมแท้นะครับคันนี้ ดูนะครับดูเลยนะครับ แล้วก็นี่มาดูนะครับล้อแม็กทางด้านหลังนะครับ ก็จะไปสภาพนี้เลยนะครับ ยังสีไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือแทบยังไม่ได้ปะเลยนะครับ ยังไม่เคยร่องรอยในการถอดเลยนะครับ เห็นไหมสภาพนะครับดูนะครับคัสซีนะครับ สวยมากนะครับ ข้างในแบบปึ๊บเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูช่วงล่างกันด้วยนะครับบุตรอะไรต่างๆ ยังสภาพเดิมทุกอย่างสภาพเดิมแท้นะครับ ไฟท้ายนะครับก็ของเดิมนะครับร่องรอยด้านท้ายนะครับแม็กไลเนอร์ไม่ต้องพูดถึงไม่มีร่องรอยการขูดขีดบรรทุกอะไรต่างๆ สภาพของเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็ด้านฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็นอีซูหลายคนบอกว่าฝาท้ายอีซูมันห่าง ผมบอกได้เลยว่ารถทุกคันอีซูเท่ากันหมดแบบนี้เลยนะครับ เท่ากันหมดนะครับ ไม่ต้องไปห่วงนะครับเนี่ยตัวนี้มีกล้องถอยพร้อมนะครับ ตัวนี้มีกล้องถอยโรงงานมาเลยนะครับ มีกล้องถอยให้พร้อมนะครับ ตัวนี้มีกล้องถอยพร้อมนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมซิลิโคนนะครับ ไฟท้ายเดิมนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนอะไรต่างๆ สภาพของเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ไม่เป็นสนิมไม่มีอะไรเลยนะครับ รถวิ่งแค่ 6,000 กิโลรถเพิ่งได้ 1 ปีเองนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมแท้นะครับ อันนี้คือสภาพเนียนๆใสๆเลยนะครับ ตรงไหนไม่ตรงตามปกนะครับ ตามรีวิวลูกค้า ทักท้วงได้เลยนะครับ ทุกอย่างสภาพนะครับ เห็นไหมครับ รอยแต้มสีโรงงานอะไรต่างๆ สภาพเดิม คุณขับรถเข้าไปนะครับ คุณซื้อคันนี้เข้าไป ผมขับเข้าไปในหมู่บ้านเขาบอกได้เลยว่า รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ บอกได้เลยว่าป้ายแดงแท้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมนะครับ เห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์คเด่นชัดมากนะครับ ทุกอย่างเนี่ยสภาพของเดิมอะไรต่างๆนะครับ ดูนะครับ ไฟท้ายอะไรต่างๆ สภาพของเดิมทุกอย่าง ไม่มีรอยขนแมว ไม่มีอะไรต่างๆ ล้อแม็กอะไรต่างๆ สภาพตัวสีสันนะครับ ของเดิมหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ดูนะครับ หลังคาด้านนี้ไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีอะไรเลยนะครับ สภาพแท้นะครับ สภาพแบบว่าสวยเลยนะครับคันนี้สวยจริงนะครับ แล้วก็จะให้ดูนะครับดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูภายในไปก่อนนะครับ ดูนะครับ สภาพฝั่งทางด้านนี้นะครับ เป็นกระจกปรับไฟฟ้า safety lock ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะเห็นไหมครับ ระบบ safety lock ได้เหมือนกันนะครับ กุญแจนะครับ กุญแจอาจจะไม่สวยนะครับ กุญแจจะเป็นแบบนี้มานะครับ นี่นะครับ กุญแจจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับเลขไมล์นะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจับถือกล้องเนี่ย 6,862 กิโลนี่คือเลขไมล์แท้นะครับไมล์แท้ไมล์ดีครับอันนี้มีฟังก์ชันด้วยนะครับพวงมาลัยมีฟังก์ชัน ปรับเสียงขึ้นเสียงอะไรได้นะครับเครื่องเทศเครื่องเสียงนะครับกีตัวนี้นะครับเห็นไหมหน้าจออะไรต่างๆตัวใหญ่นะครับเบรกมือนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีร่องรอยขูดขีดแน่นอนนะครับทุกอย่างนะครับรอยสภาพนะครับของวงของมาแคปเปิดได้นะครับปกตินะครับ น็อตก็ไม่มีการขยับเขยื้อนอะไรต่างๆสภาพของเดิมทุกอย่างแล้วก็ที่สำคัญนะครับดูนะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับร่องรอยแต้มสีทั้งสองข้างนะครับไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับอันนี้ เครื่อง 1.9 นะครับต่อภาษีไม่แพงด้วยนะครับเครื่องตัวนี้เครื่องต่อภาษีถูกด้วยนะครับตัวนี้นะทุกอย่างนะครับสภาพไม่มีร่องรอยไม่มีอะไรต่างๆสภาพของเดิมแท้โรงงานทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับสำหรับห้องเครื่องนะผมให้ดูแบบเอาแบบว่าสวยๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องกันแบบ จะๆเลยนะครับก็คือ เนี่ยเลยนะครับ มาดูนะครับห้องเครื่องสำหรับคันนี้นะ 1.9 Isuzu D-Max คันนี้เริ่มจากแผ่นฝากระโปรงกันก่อนเลยนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตไม่มีร่องรอยการทำสีอะไรเลยต่างๆสภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญน็อตก็ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับอันนี้สภาพแท้แน่นอนผมบอกว่าคันนี้เจ้าของเดิมซื้อไปน่าจะผ่อนไม่ไหวนะครับแต่ก็เลยก็ต้องขายไปนะครับระบบเบรก ABS นะครับมีเบรก ABS มานะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับแต้มสีโรงงานทุกอย่างสภาพน็อตไม่มีการขยับเขยื้อน ตัวนี้นะครับคุณไปดูรถใหม่ป้ายแดงก็เหมือนกันเลยนะครับไม่มีการจูนไม่มีการเปลี่ยนท่อลงหน้าเพลาไม่มีอะไรเลยนะครับสภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับอันนี้คือสภาพเดิมโรงงานแท้แน่นอนทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญปลั๊กไฟหม้อน้ำอะไรต่างๆทุกอย่างสภาพของเดิมแต้มสีโรงงานเห็นไหมครับเด่นชัดมากทุกอย่างสภาพของเดิมหมุดนะครับไม่มีการแกะไม่มีร่องรอยการแกะอะไรเลยต่างๆสภาพของเดิมนะครับกระปุกน้ำยานะครับแบตเตอรี่ยังเป็นตัวเดิมของโรงงานเลยนะครับ ไม่มีการขันเลยนะครับทุกอย่างสภาพของเดิมนะครับแล้วก็ทุกอย่างต้องแอร์อะไรต่างๆนะครับเห็นไหมครับรอยแต้มสีโรงงานทุกอย่างยังเป็นสภาพเดิมนะครับคุณได้รถใหม่ป้ายแดงไปเลยนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าซื้อคันนี้ไปคุ้มค่ามากเหมือนรถใหม่ป้ายแดงจริงๆนะครับรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับไม่มีการทำสีอะไรเลยนะครับแผ่นเพจนะครับดูนะครับโรงงานของโรงงานแท้ทุกอย่างนะครับอะไรนะครับเห็นไหมอันนี้คือการระบบการตรวจเช็คของโรงงานก่อนที่จะออกสู่ตลาดนะครับป้ายแดงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเครื่องไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีการ remap เครื่องสภาพเดิมเดิมทุกอย่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญเดิมทุกอย่างแท้แน่นอนนะครับเครื่องอะไรต่างๆสภาพของเดิมโรงงานแท้นะครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ลูกค้าได้ฟังกันนะครับตัวนะครับดูนะครับกลิ่นไอนะครับเนี่ย ดูนะครับ เสียงเครื่องดังนิ่มมากจริงนะครับ กับเจ้า 1.9 คันนี้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เสียงเครื่องนะครับ 1.9 ดังนิ่มจริง นะครับ เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงครับเครื่อง 1.9 Isuzu DDI นะครับคันนี้ นี่นะครับกระปุกน้ำยาอะไรต่างๆ สภาพของเดิมนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ นี่นะครับ ปะเดี๋ยวผมพาดูรอบรถกันคราวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ในการ ไปดูช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบรถกันก่อนเลยนะครับ ผมอยากให้ลูกค้าได้เห็นกันรอบรถกันก่อน แล้วก็มาฟังราคากันนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมให้ลูกค้าได้ดูรอบรถกันแบบสวยๆกันก่อนว่ามันจัดทรงแบบไหนนะครับ เพราะว่าเมื่อมีแต่ดูภายในใกล้ๆแล้วคราวนี้ผมจะพาดูแบบเดินรอบให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่าสภาพรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือ1ใน100นะครับ 99% คือ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ อีก 1% คือรถเคยใช้งานมาเป็นมือสองเท่านั้นเองนะครับ ผมจะพาดูเลยนะครับ Isuzu D-Max 1.9 คันนี้นะครับ ดูนะครับ ดูว่ารอบคันเลย ลูกค้านะครับ ซื้อไปนะครับ ก็เหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ก็คือจัดทรงเครื่องเรียบร้อยนะครับ ถามว่าฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้ไหมฟรีได้นะครับ ลูกค้านี่นะครับคันนี้เลยนะครับ ไม่ได้ต่ำมากนะ พอดีนะครับ ใส่กล่องโหลดนิดหน่อยเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ราคาเงินสดเท่าไหร่ ราคาเงินดาวน์เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้นะครับ ดูแบบรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยววันนี้ดูช่วงล่างกันก่อน เดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ลูกค้าได้ทราบกันเลยนะครับ ว่าคันนี้ดาวน์เท่าไหร่ จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่นะครับ หรือว่าจะฟรีดาวน์ได้ไหม ได้ตามเงื่อนไขทุกอย่างเลยนะครับ คันนี้ถามว่าสวยไหมนะครับ ก็บอกสภาพนี้เลยให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบว่าสวยๆเลยนะครับ กับ Isuzu D-Max คันนี้ 1.9 ปี 2023 นะครับ รถวิ่งแค่ 6,000 กิโลเองนะครับ รถอะไรจะใช้งานน้อยขนาดนั้นนะครับ ก็ไม่น้อยได้ไงดูห้องเครื่องดูอะไรต่างๆ แล้วนะครับ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับ เนี่ยหน้าสวยๆเลยนะครับ หน้าสวยๆนะ เปลี่ยนจากตัวนี้ก็เป็นหน้าตัวใหม่ปี 2024 แล้วนะครับ อันนี้ปี 23 เลยนะครับ สวยๆคันนี้เลยนะครับ ถ้าผ่อนใหม่ป้ายแดงนะ ผ่อนป้ายแดงเดือนละหมื่นนะครับ บอกได้เลยว่าเดือนละหมื่นแน่นอนนะครับ ถ้าคุณไปฟรีดาวน์ยังไงก็เดือนละหมื่นแน่นอนนะครับ ถ้าฟรีดาวน์ 9,000หมื่นแน่นอน แต่ถ้าเราซื้อที่นี่แค่ 8,000 เองนะครับ 7-8,000 เองนะครับ ลูกค้าสนใจแบบไหนก็ ค่อยโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ 098-598-4026 ปะเดี๋ยวผมพาไปดูช่วงล่างกันสำหรับคันนี้ 1.9 ปี 2023 ไปดูช่วงล่างแล้วมาฟังราคากันครับนะครับ ใส่กล้องถอยด้วยมีกล้องถอยให้พร้อมนะครับ ตัวนี้มีกล้องถอยพร้อม ถอยไปขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ได้ดูช่วงล่างนะครับ ผมจะเอาขึ้นลิฟต์เห็นไหมมีกล้องถอยพร้อม ไปดูช่วงล่างกันดีกว่าครับ ดูกล้องถอยแล้ว มาดูนะครับ มาดูช่วงล่างกันนะครับ เนี่ยนะครับเหตุผลนะครับสำหรับคนที่ชอบรถ Isuzu 1.9 ที่แต่งแบบโหลดต่ำนิดๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ช่วงล่างมาดูกันนะครับ แต่รถคันนี้สภาพของเดิมแท้แน่นอนเดิมทุกอย่างนะครับ นี่คือรถโหลดต่ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาไปไหนมาไหนจะค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง แต่ถามว่าสวยไหมสวยนะครับ มาดูช่วงล่างสภาพเดิมๆนะครับ ก็มีรอยเศษสะเก็ดก้อนหินเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อยู่ใต้ท้อง แต่ทุกอย่างนะครับ สภาพนะครับรอย mark ตัวเดิมโรงงาน อันนี้ก็รอย mark ตัวเดิมโรงงานนะครับ ดูนะครับ ใต้ท้องนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมนะครับน็อตนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนอะไรต่างๆ สภาพของเดิมนะครับ ตั้งอะไรต่างๆน็อตใต้ท้องสภาพของเดิมนะครับ แล้วก็อยู่ใต้ท้องนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างเลยนะครับ รถคันนี้นะครับจะมีการพ่นแบบว่าโปรยๆกันสนิมมาจากโรงงานเดิมนะ อันนี้คือสภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ ทางร้านเราไม่มีการแตะต้องนะครับ ใต้ท้องนะครับ หมายเลขเครื่องก็ จะอยู่ด้าน ล่างนะครับ ฝั่งทางด้าน ขวามือใช่ไหมนะครับ น่าจะอยู่ฝั่งทางด้านขวามือหรือซ้ายมือนี่แหละ เดี๋ยวผมดูให้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมดูให้อีกทีนึงนะครับสำหรับคันนี้ นะครับสำหรับ 1.9 นะครับ ตัวนี้นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ นี่เลยนะครับ สภาพของเดิมนะครับ ทุกอย่างนะครับ ปั๊มเบรกอะไรต่างๆนะครับ สภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับน็อตนะครับ ไม่มีการสวมสร้างแน่นอนนะครับ หมายเลขนะครับคันวีคาซียังตัวเดิมนะครับ ทุกอย่างนะครับดูนะครับ รอยของโรงงานนะครับ แต้มอะไรต่างๆ ของโรงงานระบบโค้ดอะไรต่างๆ สภาพของเดิมโรงงานแท้ นะครับ แล้วก็แท่นกงแท่นเกียร์ทุกอย่างไม่มีการซ่อมไม่มีการซึมของน้ำมันนะครับ เพราะว่ารถวิ่ง 6,000 กิโลเองนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างแต้มสีโรงงานนะครับ ถังน้ำมันไม่มีร่องรอยขูดขีด ไม่มีร่องรอยอะไรต่างๆ สภาพของเดิมนะครับคัสซีสภาพเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ ตามที่โรงงานทำมาให้เลยนะครับ ไม่มีการที่ว่า ตามที่โชว์รูมเขาทำมาให้เลยนะครับ ไม่มีการแตะต้องอะไรนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ไม่มีการแตะต้องคัดทรงคัสซีอะไรสภาพของเดิมทุกอย่างนะครับ ใต้ท้องน็อตอะไรไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ มีเฉพาะกล่องโหลดที่ใส่มานะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เขาใส่กล่องโหลดมาให้นะครับ ก็สภาพตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการพ่นกันสนิมมาให้ด้วยนะ อันนี้คือเจ้าของเดิมโรงงานเขาทำมาให้เองนะครับเราไม่ได้แตะต้องอะไรเลยต่างๆ รอยแต้มสีอะไรต่างๆ ของโรงงานทุกอย่างสภาพของเดิมหมดยางอะไรนะครับ ยังเป็นสภาพของเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็เฟืองลงเฟืองท้ายนะครับ มีร่องรอยพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะครับ ของเดิมโรงงาน ตั้งแต่ที่เขาออกป้ายแดงมาเลยนะครับ ไม่มีการทำอะไรให้ทั้งสิ้นสภาพเดิมๆเลยนะครับท่อไอเสียต่างอะไรต่างๆ สภาพเดิมนะครับสำหรับคันนี้ คัสซี่นะครับสวยนะครับไม่มีร่องรอยการขูดขีดไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับแผ่นใต้ท้องพลาสติกยังอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับกับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังราคากันดีกว่านะครับดูช่วงล่างกันไปแล้วนะครับสภาพเดิมๆแท้แน่นอนนะครับกับคันนี้ไปดูราคากันเลยครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับช่วงลงช่วงล่างห้องเครื่องภายนอกภายในกับ Isuzu D-Max 1.9 คันนี้นะครับราคามาฟังกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่นะครับเริ่มต้นฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนกันก่อนเลยหรือไม่หรือว่าจะฟังเงินสดก่อนนะครับราคาเงินสดนะครับคันนี้ Isuzu D-Max 1.9 นะครับเลขไมล์ 6,000 กิโล รถปี 2023 จดทะเบียนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 2566 นะครับ รถผลิตปี 22.23 นะครับราคาเงินสด 449,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะ 449,000 บาทนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ 449,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเงินดาวนะครับเงินดาว 459,000 บาทนะครับเริ่มต้นฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนค่างวด 8,000 กว่าบาทนะครับ ค่างวด 8,000 กว่าบาทนะครับ 8,000 นิดๆนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรหาได้เลย 098-598-4026 นะครับอันนี้คือฟรีดาวนะครับลูกค้าเครดิตใสนะครับไม่เคยมีประวัติการผ่อนสามารถฟรีดาวได้นะครับสามารถฟรีดาวได้เลยนะครับมาเลยโทรมาหาผมเลยกับนิพนธ์ออโต้คาร์ 0985984026 นะครับรถคันนี้ป้ายแดงก็ 600,000 กว่านะครับก็ยังไงก็ต้อง 600,000 กว่าอยู่แล้วแต่อันนี้ก็ 449,000 บาทนะครับลูกค้าสนใจเข้ามา หาได้เลยที่นิพนธ์ออโต้คาร์ 0985984026 นะครับคันนี้เริ่มต้นฟรีดาวได้เลยนะครับไม่ต้องเครดิตดีก็ได้เข้ามาเลยประวัตินะครับ ไม่เคยผ่อนอะไรก็เข้าผ่อนได้เหมือนกันฟรีดาวได้เลยนะครับลูกค้าสนใจฟรีดาวคันนี้ โทรเข้ามา 0985984026 เข้ามาดูรถได้ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับเงินสด 449,000 บาทโอนให้พร้อมส่งถึงหน้าบ้านนะครับบอกได้เลยว่าสวยทุกอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ช่วงล่างห้องเครื่องภายนอกภายในอะไรต่างๆก็รีวิวให้ดูหมดแล้วนะครับสนใจนะครับคันนี้โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลย 0985984026 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยช่องทาง YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็เพจนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ 449,000 บาทนะครับฝากไว้ด้วยกับ Isuzu D-Max 1.9 หน้าตาสวยๆคันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี ทุกท่านครับ